สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่น้องหลายคนนะคะ สอบถามเข้ามานะคะว่าพี่หมอดูดวงเด็กได้ไหมนะคะ พี่หมอก็ขอตอบว่าจะดูได้ช่วงประมาณอายุ สิบสี่ ขึ้นไปแล้วนะคะ จะไม่ดูดวงที่เด็กเกิน เราจะดูให้ช่วงอายุสัก สิบสี่ สิบห้า สิบหก ประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่จะดูนะคะ ดูลักษณะของความถนัดหรือลักษณะของอุปนิสัยของเจ้าชะตาหรือดาวที่เด่นในดวงชะตา หรือเส้นลายมือต่างๆที่จะชี้นำแนวทางให้ได้นะคะ ว่าน้องจะสามารถที่จะศึกษาไปในแนวทางไหนได้นะคะ จะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด หรือถ้า เอ่อ ถ้ารุ่งเรืองแล้วนี่ก็ส่วนใหญ่ดวงคนดวงดีแล้วก็ไม่ค่อยมีอุปสรรคปัญหาอะไรนะคะ แต่ถ้าว่าดวง